สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงมนสายเฮงอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ลุงมนนะครับ ที่ถูกรางวัลนะครับ นี่เลยครับ เริ่มจากชุดแรกเลยนี่นะครับ ที่ลุงมนลงคลิปไปเมื่อกี้นะครับ พี่ลำไพนะครับ ที่อยู่เกาหลีนะครับ ถูกสามตัวหน้านะครับ สองแปดสามนะครับ นี่ถูกห้าใบเลยนะครับ นี่ แล้วคนต่อมาอันนี้ก็งวดที่แล้วแกก็ถูกนะครับ อยู่ต่างประเทศเหมือนกัน งวดที่แล้วแกก็ถูกอ่าสามหกเก้าเนี่ยลุงไม่แน่ใจงวดนี้แกก็ถูกสามใบอีกแล้วนะครับ ถูกศูนย์ห้าถูกอีกถูกแล้วถูกอีกแล้วก็นี่ นี่ลูกค้าคนนี้เพิ่งถูกกับลุงมนดีใจเยอะเลยนี่ลุงเขียนชื่อไว้อย่างนี้นะ นี่ อ่าชื่ออะไรนะลุงจำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวต้องไปขึ้นเงินแล้วก็โอนเงินให้แกนะครับ นี่ก็ถูกห้าใบนะครับนี่ นะครับ ขอแสดงความยินดี กับ เอฟ ซี ด้วยนะครับที่ถูกรางวัลนะครับ ขอให้โชคดีอย่างนี้ไปตลอดไปนะครับคำอวยพรของลุงที่อยู่ วัดพระธาตุนะครับ และนี่เลยครับนี่คือ หวยของคนที่ถูกหวยในตำนานนะครับ นี่คือคนที่ถูกหวยในตำนานครับ นี่คือหวยของหมอนัทนะครับ นี่คือของหมอนัทนะครับ แล้วก็มี อ่า หมอนัทแกแกแกชอบไปสายใต้มากกว่านะครับ ส่วนลอตเตอรี่แกไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่แกชอบสายใต้มากกว่า ดูดิ แกถูกทั้งสูงศูนย์ห้าทั้งห้าเจ็ดเจ็ดด้วยนะครับ ได้ข่าวว่าสายใต้หมอนัทจัดเต็มเลยนะครับ งวดนี้ถูกเยอะมากนี่ หมอนัทถูก อันนี้นี่นี่นี่หมอนัทนะ ซื้อห้าเจ็ดเจ็ดกับ ศูนย์ห้านะครับ หมอนัทไม่ค่อยถนัดลอตเตอรี่นะครับ แต่หมอนัทถนัดเรื่องสายใต้นะครับ เดี๋ยวสายๆลุงมน หรือว่าทำธุระเสร็จแล้วเดี๋ยวลุงมนไปจัดการให้นะครับ เอฟ ซี ทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าหวย ถูกกับลุงมนเนี่ยรับประกันเลยนะครับ ไม่มีสูญหายแม้แต่บาทเดียวนะครับ นี่นะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคน โชคดีอย่างนี้ตลอดไปนะครับ ถูกแล้วถูกอีกนะครับ ส่วนอีกถุงหนึ่งนะครับ ยังไม่ได้ตรวจนะครับ ยังไม่ได้ตรวจเป็นชิ้นเป็นอันนะครับ เราไล่เช็คแต่สองตัวหน้าสามตัวหน้าก่อนนะครับ เห็นนะครับ เดี๋ยวเราเสร็จธุระแล้วเราจะมาตรวจหวย ถุงใหญ่กัน ว่าจะมีใครเฮบ้างงวดนี้นะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ โชคดีและสวัสดีครับ สาธุให้ เอฟ ซี ถูกอย่างนี้ตลอดไป เฮงเฮงรวยรวย